คลิปนี้เราจะมาพูด เรื่องของบังบด หรือชาวลับแลนะคะ เรื่องชาวลับแล เขาจะเป็นภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งนะคะ แต่ก็เขาก็สามารถหายตัวได้ ก็ไม่ใช่เป็นผีแต่ว่าอาจจะไปฝั่งเทพหน่อยอะไรอย่างนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตามป่าลึกๆเป็นที่อยู่อาศัยของเขานะคะ เขาจะชอบ มาฟังเทศน์กับพระธุดงค์ที่จาริกตามป่าตามเขานะคะ เพราะว่า พวกชาวลับแลนี่เขาจะถือศีลมากนะคะ ถือศีลยิ่งกว่าอะไรนะคะ แล้วก็ หนึ่งเรื่องโกหก เขาจะไม่โกหกเลยนะคะ ก็มีหนุ่มชาวนานะคะ หลงพัดไปหลงป่าไป แล้วก็ไปเจอสาวลับแล สาวบังบดนะคะ ก็รู้สึกชอบถูกชะตา ก็อยู่กินกับสาว สาวลับแลเลยนะคะ ก็อยู่จนได้ลูกคนหนึ่ง ภรรยาลับแลนี่ก็ ออกไปหาหน่อไม้นะคะ เลี้ยงลูกไปลูก ไป ลูกก็ร้องนะคะ เออ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วอะไรเงี้ย คือจะหลอกจะเอ่อจะพูดให้ลูกว่า เออ เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วนะอะไรเงี้ย แค่พูดเล่นๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นการโกหกใช่ไหมคะ ฝ่ายภรรยาลับแลนี่ก็รู้ รู้แล้วนะคะว่า โอ้ย สามีของเรานี่โกหกละ คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ละ พอกลับมาถึงบ้าน เราสัญญากันแล้วใช่ไหมว่าเราจะไม่โกหก เรื่องโกหก ก็จำเป็นต้องมาส่งสามีนี่กลับมาที่ภูมิของภพภูมิของมนุษย์นะคะ ก็มี ทองนะคะ ห่อทองให้สามีนี่ ใส่ผ้าขาวม้ามาให้ แล้วก็ จะไปแกะนะ ถึงบ้านแล้วค่อยแกะ สั่งเสียสามีไว้อย่างนี้ใช่ไหม พอสามีเดินมาเดินมาก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ ซ้ำซ้ำยังมาห้ามเราแกะดูอะไรที่มาเป็นของฝากอีก อืม ก็เลยแกะดูกลางทางนะคะ พอแกะดูกลางทาง สมบัติเหล่านั้น ก็กลายเป็น เงี้ยงขมิ้นหมดเลยนะคะ โอ้ยเงี้ยงแค่เงี้ยงขมิ้น ก็เอามาเป็นของฝาก ให้เรา ดูต่างหน้า แล้ว ที่เมืองมนุษย์มันจะไปอดไปอยากอะไร สามีก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหม สามีก็ทิ้งไปเลยนะคะ ก็เหลือไว้เป็นที่ระลึกอยู่แง่งเดียวเลยนะคะ พอกลับถึงบ้าน ไอ้แง่งขมิ้นแง่งเดียวนั้นค่ะ ก็กลายเป็นทองคำนะคะ โอ้ กลับไปถึงบ้าน ก็ ชวนเพื่อนมาหานะคะ แต่ก็หาไม่เจอแล้วค่ะ เพราะว่าหลงทางก็ไม่รู้ว่าเอาไปไว้ตรงไหน เนี่ยแหละค่ะ คือไม่รู้สะ ไม่รู้ ไม่รู้รักษาสัจจะที่ให้ไว้กับเมีย อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เมียบอกว่า อย่าเพิ่งแกะดูนะถึงบ้านค่อยแกะอะไรประมาณนี้ ฝ่ายสามีก็ไม่เชื่อฟังนะคะอยากดูก่อน นั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนกแก้วนกแก้วด้วยนะคะ นกแก้วนกแก้วเฟซบุ๊กด้วยค่ะ